เด็กจบใหม่ไร้ประสบการณ์นายจ้างไม่รับว่างงานเพียบ เคยเจอไหมคะเวลาเราไปสมัครงานแล้วเขาระบุไว้ว่ายินดีรับเด็กจบใหม่และผู้ไม่มีประสบการณ์แต่พอเราไปสมัครจริงๆนะคะถูกโดนปฏิเสธค่ะแล้วนายจ้างให้เหตุผลว่าเขาอยากได้คนที่มีประสบการณ์ในการทำงานมากกว่าค่ะและนี่นะคะถือว่าเป็นสาเหตุใหญ่นะคะสำหรับเด็กจบใหม่ในการหางานแล้วทำไมนายจ้างถึงไม่อยากรับเด็กจบใหม่มาร่วมหาคำตอบกันใน Job Talk News ค่ะ นายจ้างนะคะมักจะมองหาคนที่มีประสบการณ์หรือว่าทำงานได้ทันทีค่ะไม่ต้องเสียเวลาในการสอนหรือว่าเทรนให้วุ่นวายค่ะแต่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าจะมีการเปรียบเทียบกับผู้สมัครที่มีประสบการณ์และองค์กรเองนะคะก็มักจะเลือกคนที่มีประสบการณ์เป็นส่วนใหญ่ค่ะดูเหมือนว่าใบปริญญาที่ได้มาแบบสดๆร้อนๆนะคะไม่ได้การันตีว่าเราจะมีทักษะที่ตอบโจทย์กับตลาดแรงงานเพราะเมื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานแล้วนะคะผู้สมัครที่จบใหม่อาจจะขาดทักษะการทำงานที่องค์กรต้องการได้ค่ะซึ่งดูเหมือนว่าในเรื่องของประสบการณ์นะคะอาจจะเป็นอุปสรรคหลักที่ทำให้เด็กจบใหม่หลายคนต้องเผชิญกับความท้าทายในการหางานค่ะและสิ่งที่สะท้อนถึงความจำเป็นนะคะคือเรื่องของระบบการศึกษาไทยที่ควรปรับปรุงให้สอดคล้องกับการทำงานจริงไม่ใช่แค่เรียนรู้ในเรื่องทฤษฎีในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวค่ะเรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะคะว่าเหตุผลอะไรที่นายจ้างไม่อยากรับเด็กจบใหม่และคนไม่มีประสบการณ์ค่ะสาเหตุแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะคะคือนายจ้างส่วนใหญ่นะคะต้องการคนที่สามารถทำงานได้ทันทีไม่อยากต้องมานั่งเสียเวลาในการสอนมากมายค่ะเพราะว่าถ้าต้องใช้เวลาไปกับส่วนนี้มากนะคะมันหมายความว่าบริษัทต้องเสียทั้งต้นทุนและเวลาเพราะสำหรับองค์กรแล้วนะคะในเรื่องของธุรกิจคือการแข่งขันจึงทำให้นายจ้างนะคะเน้นรับคนที่มีประสบการณ์เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงและทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ทันทีค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของช่องว่างของทักษะระหว่างมหาวิทยาลัยและตลาดแรงงานค่ะนายจ้างหลายแห่งนะคะมองว่าสิ่งที่มหาวิทยาลัยสอนยังไม่ตอบโจทย์ที่ตลาดแรงงานต้องการมากพอค่ะซึ่งหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนะคะอาจจะต้องมีการปรับตัวตามความต้องการของตลาดมากขึ้นค่ะอีกเหตุผลหนึ่งนะคะคือนายจ้างมักจะมองหาความสามารถทางด้าน soft skill จากเด็กจบใหม่ค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่าความรู้ในเรื่องของวิชาการหรือว่าทักษะทางเทคนิคก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญค่ะแต่ความสำคัญของ soft skill นะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำงานอย่างเช่นทักษะการสื่อสารการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าความสามารถในการทำงานเป็นทีมและความรับผิดชอบรวมถึงการบริหารจัดการเวลาที่เด็กจบใหม่หลายคนยังขาดอยู่ค่ะเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะคะและความเสี่ยงในการลาออกก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะที่นายจ้างมักเชื่อกันว่าเด็กจบใหม่หลายคนลาออกไวค่ะอีกทั้งต้องใช้เวลาในการปรับตัวที่นานกว่าคนที่มีประสบการณ์ค่ะและจากสถิตินะคะจากหลายบริษัทพบว่าเด็กจบใหม่มีอัตราการลาออกสูงภายในระยะเวลา 6-12 เดือนแรกค่ะสาเหตุหลักนะคะมาจากความคาดหวังที่ไม่ตรงกันเช่นงานจริงนะคะไม่เหมือนกับสิ่งที่คิดไว้หรือว่าขาดแรงจูงใจในการทำงานซึ่งนายจ้างนะคะจึงลังเลที่จะรับเด็กจบใหม่เข้าทำงานเพราะกลัวว่าต้องเสียเวลาในการฝึกงานค่ะและสุดท้ายก็ต้องลาออกค่ะ นอกจากเหตุผลของนายจ้างแล้วนะคะ การศึกษาก็มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ เพราะเป็นส่วนที่ผลิตบัณฑิตออกมาสู่ตลาดแรงงานค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าระบบการศึกษาไทยยังเน้นในเรื่องของทฤษฎีมากกว่าการปฏิบัติจริง อีกทั้งระบบการศึกษาไทยส่วนใหญ่นะคะ ยังขาดความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมทำให้หลักสูตรที่สอนนะคะ ไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานค่ะ เพราะหลายประเทศนะคะ อย่างเยอรมนีญี่ปุ่นนะคะ มีระบบการฝึกงานที่ผสมผสานกับการทำงานจริง เพื่อให้บัณฑิตนะคะ มีทักษะที่ตรงกับตลาดแรงงานค่ะ แต่ไทยเองนะคะมีการฝึกงานก็จริงค่ะ แต่เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ เพราะบางครั้งนะคะก็ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานจริงค่ะ ระบบการศึกษาไทยนะคะ ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนสอบมากกว่าการพัฒนาเชิงปฏิบัติ และการเรียนการสอนนะคะ มักจะเป็นในรูปแบบของการท่องจำการทำข้อสอบมากกว่าการฝึกให้คิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาค่ะทำให้เมื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานนะคะ นายจ้างหลายคนมักจะมองเด็กจบใหม่ว่าขาดความเป็นมืออาชีพและความน่าเชื่อถือค่ะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยนะคะ ไม่ได้สอนในเรื่องของวัฒนธรรมภายในองค์กร และการรับมือกับความเครียดในการทำงานค่ะ หลายคนนะคะมักจะคาดหวังว่างานที่ทำนะคะ จะตรงกับสิ่งที่เรียนมา แต่เมื่อเจองานจริงนะคะ หลายคนก็รู้สึกเครียดและกดดันค่ะ จึงอาจจะรู้สึกท้อแท้และลาออกในที่สุดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในมุมของคนหางานต้องพัฒนาทักษะและประสบการณ์ในการทำงานค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการหางาน ส่วนมหาวิทยาลัยนะคะ ต้องย้อนกลับไปดูถึงหลักสูตรการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับตลาดแรงงานค่ะ และนายจ้างเองนะคะ ควรจะเปิดโอกาสให้กับเด็กจบใหม่ โดยพิจารณาจากทักษะศักยภาพ มากกว่ามองเรื่องของประสบการณ์เพียงอย่างเดียวค่ะ ส่วนใครกำลังหางานหรืออยากเปลี่ยนงานนะคะ JOBBKK มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า 45,000 ตำแหน่ง สนใจสามารถเข้ามาสมัครได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง JOBBKK Official กันด้วยนะคะ